แขกรับเชิญที่มานั่งคุยกันในพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัววันนี้เธอเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่เพิ่งออกมาประกาศว่าเธอกำลังตั้งครรภ์และตัดสินใจที่จะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
เขาก็รู้อยู่แล้วว่าเราอยากมีลูกตัวหนูเองอะพูดกับ ผู้ชายตลอดถ้าหนูมีลูกหนูเก็บแน่นอนแต่พอกลายเป็นว่าน้องมาจริงๆตัวแฟนเราเขาดู ไม่ได้แบบ พร้อมนะอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่เขาก็พูดว่าเรามีน้องได้นะแต่ว่ายังไม่ต้องบอกใครว่ามีลูกได้ไหมเพราะว่าเราเป็นคนมีชื่อเสียงเขาอยากให้ลูกของเขาเนี่ยทำงานเพราะเขามีแพลนในชีวิตของเขา
อ๋อ
เมื่อทั้งสองฝ่ายหาข้อสรุปร่วมกันไม่ได้ทำให้ฝ่ายชายต้องเลือกระหว่างจะทำหน้าที่พ่อหรือไปต่อกับอนาคตของตัวเอง
เขาก็มากล่อมเราให้เราทำตามที่พ่อแม่เขาบอกได้ไหมเธอก็รู้นี่ว่าปัญหาคืออะไรส่วนตัวเราเรารู้สึกว่า เราอยากให้ลูกใช้ชีวิตปกติอะเราไม่ต้องโกหกคนอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเด็กไม่ควรจะเกิดมาเป็นความลับก็เลยแบบว่า งั้นเราแยกทางกันไหมเธอก็ไปใช้ชีวิตของเธอเราจะอยู่กับลูกเองคือเราไม่เรียกร้องอะไรเลยตอนนั้นที่เราพูดเขาแบบไปเลย
เราไปรับชมและร่วมให้กำลังใจเธอคนนี้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ มาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
มาเจอกันพี่อ้อยพี่
ค่ะ
จ้ะ
ฉอดตัวต่อตัว
ยินดีที่มีโอกาสได้เจอกันนะคะไหนมีอะไรมาคุยให้ฟังเอ่ย
ค่ะ ก็ตอนนี้หนูเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ
เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอ๋อค่ะตอนนี้คุณลูกกี่เดือนคะ
ใช่ ประมาณ จะเข้า5 เดือนแล้วค่ะ
จะเข้า5 เดือนแล้วเกิดอะไรขึ้นถึงมาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวในวันนี้
ก็ ก่อนหน้านี้ก็คบกับแฟนค่ะแล้วก็
ค่ะ
ตัดสินใจ เราอะตัดสินใจที่จะออกมาเอง
อืมค่ะ
เพราะว่า คือตอนแรกก็รู้สึกว่าอยากเป็นครอบครัวเหมือนกันค่ะก็มีการได้ลองใช้ชีวิตด้วยกันแล้วแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
เหมือนตัวเขา ทำให้เรารู้สึกว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะ ดูแลใครที่เป็นครอบครัวอะไรอย่างนี้
เราเจอกันยังไงคะ
เป็นเพื่อนกันมาก่อนค่ะเจอกันที่ต่างประเทศ
ค่ะ ในตอนที่เป็นเพื่อนกันอะไรทำให้เขาฝ่าเส้นของ friend zone มาเป็นคนที่เรารู้สึกพิเศษได้
น่าจะเป็นความผูกพันมั้งคะใช่ ก็รู้สึกว่าตอนนั้นเราแค่รู้สึกว่าเขาน่าจะเห็นชีวิตคู่รักเรามามากพอสมควรเราไม่คิดว่า พอเขาเข้ามาเป็นคนรักเราเนี่ยเขาจะทำเราเสียใจ
ชีวิตคู่รักของเราแสดงว่าเขาเป็นคนที่ติดตามเราอยู่
คือเขาก็เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรที่ปรึกษาด้านความรักเป็นเพื่อนกันใช่
มันเป็นเพื่อนเป็นที่ปรึกษากันมาตลอด
มีอะไรก็คุยให้เขาฟัง
ใช่ ค่ะก็ตอนที่เพิ่งคบกันแรกๆก็รู้สึกโอเคค่ะ
ค่ะ
happy เพราะด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันมาก่อนก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ต้องปรับอะไรเยอะก็อยู่กันไปแบบเพื่อนด้วยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
ใช่
ตอนนั้นดูใจกันนานแค่ไหนคะ
ก็ ไม่นานค่ะแป๊บเดียว
เหรอ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์คะ
ก็เราก็ใช้ชีวิตคู่ปกติจนเราตั้งท้องค่ะ
ในวันนั้นเองทั้งครอบครัวทางฝั่งเขากับฝั่งเรารับรู้ถึงความ คบหากันหรือว่าความสัมพันธ์ของเราไหมเอ่ย
จริงๆก็รู้ค่ะคือพ่อแม่เราก็รู้ว่าเรามีคุยกับเขาอะไรแบบนี้ทางฝั่งบ้านเขาก็รู้ค่ะ
ในตอนนั้นเองหนูรู้สึกไหมคะว่าเฮ้ยหนูเลือกคนไม่ผิด จากการที่เป็นที่ปรึกษาแล้วมาเป็นแฟน
ด้วยความที่เพื่อนมาเป็นแฟนเราก็ ไม่ได้อยากที่จะแบบคบไปเฉยๆคบผ่านๆเพราะว่าเขาเคยเป็นเพื่อนเรามาก่อนก็ พยายามที่สุดที่จะรักษาความสัมพันธ์อะไรแบบนี้ค่ะ
มันมีอะไรที่ทำให้ถึงขนาดต้องใช้คำว่ารักษาพยายามรักษาความสัมพันธ์เพราะว่ามันมีอะไรที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
มันก็จะมีทะเลาะกันบ้างเพราะว่าบางทีตอนที่เราเป็นเพื่อนมันก็คนละแบบกับตอนที่เราเป็นคนรักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือแน่นอนเราได้เป็นแฟนมันอาจจะมีความคาดหวังบางอย่าง
ใช่ แล้วหนูก็คิดว่าเป็นทั้งคู่ด้วยค่ะ
มันเป็นไปได้ไหมว่าเราอาจจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ค่อนข้างเร็ว
หนูก็คิดว่าเป็นไปได้ค่ะเพราะว่ามันเหมือนพอกลายเป็นเพื่อนเราก็คิดว่าเรารู้จักกันดีพอแต่ว่าเราไม่ได้รู้จักในฐานะคนแบบ ปิ๊งกันมาก่อนถ้าคนปิ๊งกันเขาก็จะมีการจีบกันรู้ว่านู่นนี่นั่นแต่พอเป็นเพื่อนกันมันเหมือนเราใช้ชีวิตด้วยกันปกติจนเรารู้สึกว่า เฮ้ยเรารู้จักกันดีพอแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่หนูบอกว่าหนูมีน้องด้วย
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเราคิดดีหรือยังก่อนที่เราจะตัดสินใจมีน้อง
คือจริงๆน้องเขามาแบบว่าเราไม่ได้ทันตั้งตัวค่ะ แต่ว่าตัวหนูเองอะพูดกับ ผู้ชายตลอดหนูเป็นคนแบบว่า สมมติคบใครอะหนูจะคิดถึงแต่งงานเลยว่า ถ้าเราคบเธอเราจะวางแผนอนาคตยังไงเพราะว่าหนูไม่ชอบคบแล้วเลิกอะไรเงี้ยก็วางแผนไปก่อนถ้าเราไม่รอดกันก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
เราก็แบบหนูอยากแต่งงานนะอายุเท่านี้นะหนูแบบอยากมีลูกนะซึ่งเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเราอยากมีลูกอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วเขาโอเคตามแพลนของเราไหมคะ
คือตัวเขาอะรู้อยู่แล้วค่ะใช่แต่พอกลายเป็นว่าน้องมาจริงๆเขาเองที่ ไม่พร้อมอะไร
ตอนนี้หนูไปบอกเขาว่า ตกลงมีน้องนะ
คือก็อยู่ด้วยกันค่ะตอนที่เช็ค
ค่ะ
ก็
เขาว่ายังไงบ้างหรือเขามีปฏิกิริยายังไงบ้าง
ตอนนั้นเขา ก็ช็อกหนูก็ช็อกแต่ว่าก็ไม่มีอะไรก็เราก็ไปเช็คโรงพยาบาลเพื่อความชัวร์อีกทีเผื่อบางทีแบบ มันอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะท้องลมก็ได้หรือว่าท้องนอกมดลูกเพราะว่ามันมีหลายปัจจัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็ ไม่ปกติ ค่ะ
ก็ไปเช็คปรากฏว่าน้องมาจริงๆนะเราจะวางแผนยังไงกันต่อเพราะเขารู้อยู่แล้วว่า ถ้าหนูมีลูกหนูเก็บแน่นอน ใช่ค่ะ
เขาดีใจไหมคะกับการเป็นคุณพ่อ
หนูรู้สึกว่าเขา ไม่ได้ดีใจ ใช่ค่ะ
อืม
ค่อนข้างเครียด
เอาไปทางตกใจมากกว่า
ใช่ค่ะเป็นการตกใจ
วินาทีที่เราเห็นเขาช็อกแล้วเขาไม่ได้ดีใจหนูเสียใจไหมคะ
เราเครียดค่ะเครียดว่า ถ้าเขาไม่พร้อมเราจะทำยังไง
อืม
ใช่
ซึ่งจริงๆตอนนี้ทั้งสองคนก็คือทำมาหากินได้แล้ว ในตอนนั้น
ตอนนั้นเขา กำลังเตรียมดีกว่าเขามี plan ในชีวิตของเขา
อ๋อ จะไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะอืมๆๆ
ใช่ ค่ะ ซึ่งเหมือนพอเกิดเรื่องนี้มันก็เหมือนเขาต้องหยุด
อื
ตรงนั้น
มค่ะๆแล้วตรงหนูเองล่ะคะ
ใช่ คือตัวหนูทำงานได้ตั้งแต่เด็กอยู่แล้วใช่ค่ะก็
อยู่แล้ว อืม
ทำงานหาตังค์ตั้งแต่เด็กอยู่แล้วหนูก็เลยไม่ได้ซีเรียสกับตรงนี้
ซึ่งงานหลักๆตอนนั้นที่หนูทำคือทำอะไรนะคะลูก
คือตอนนี้หนูเป็น Influ ค่ะ
เป็น Influ อยู่แล้วด้วยใช่ๆซึ่งจริงๆการเป็น
ใช่
Influ เนี่ย เราไม่ได้มีการกำหนดเรื่องของอายุอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะๆคราวนี้พอเริ่มมีบทบาทแห่งการเป็นต้องเป็นคุณพ่อเป็นคุณแม่แล้วอะค่ะ เขาสื่อสารกับที่บ้านเขาไหมคะ
ตอนแรกเราคุยกันก่อนเพราะว่า
อืม
จริงๆแล้วเขาก็ เหมือนเขาอาจจะแบบเด็กยังเขาเรียกว่าอะไรคันอายุยังน้อยนะอะไรเงี้ยพูดเหมือนกล่อมเราแต่เราบอกเขาแล้วว่าเราแบบเราจะเก็บไว้100%อะไรเงี้ย
อืม พูดเหมือนกล่อมแปลว่าหนึ่งเขาว่าอยากให้ยุติการตั้งครรภ์อืมๆๆค่ะ
ใช่ค่ะ
มันถึงขั้นเป็นปัญหาของเรากับครอบครัวเขาไหมคะ
จริงๆมันเป็นปัญหามาค่อนข้างหลายเดือนซึ่งทางตัวหนูแล้วก็ครอบครัวก็คือครอบครัวหนูก็ happy เพราะว่าตัวหนูเองก็ เกือบจะ30แล้ว
อืม
ใช่ก็เลยเป็นอายุที่แบบมันไม่ได้น้อยแล้วมันก็เป็นกำลังโอเคที่เราจะแบบมีแล้วแบบ
อืม
พ่อกับแม่ก็เขาก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจที่เรามีน้องอะไรแบบนี้ค่ะแต่เขาแค่เครียดว่าเอ้ย ตัวแฟนเราเขาดู ไม่ได้แบบ พร้อมนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อืมๆๆ ค่ะซึ่งหนูกับแฟนอายุเท่ากันไหม
ไม่ค่ะเขาเด็กกว่า
อ๋อเขายังเด็กกว่าด้วยเด็กกว่าเยอะไหมคะ
ใช่ 5 ปีค่ะ
อืมๆ
แล้วทางฝั่งครอบครัวเขาคุณพ่อคุณแม่เขารู้เรื่องไหมคะ
คุณพ่อคุณแม่เขารู้เรื่องหลังพ่อแม่หนูค่ะ
แล้วเขาว่าไงกันบ้าง
อืม
เขาก็พูดว่าเรามีน้องได้นะแต่ว่าเขาอยากให้ลูกของเขาเนี่ยไปแบบ เดินทางทำงานของลูกเขาให้เราแบบว่า ยังไม่ต้องบอกใครว่ามีลูกได้ไหมเพราะว่าเราเป็นคนมีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แฟนหนูอยู่ในคอนเทนต์ของหนูด้วยเหรอคะ
ไม่ไม่ค่ะ
เหรออ้าวแล้วถ้าไม่อยู่งั้นทำไมทางบ้านเขาถึงได้บอกว่าหนูเป็นคนมีชื่อเสียงนะอย่าไปบอกใครเลยว่าหนูท้อง
คือเขาแบบว่า คือเขาจะมีงานที่เขาจะ
เป็นพรอเจกต์ของเขา
ต้องใช่เป็นโปรเจกต์ของเขาใช่
ก็คือทั้งหมดก็คือกลัวกระทบลูกชาย
ใช่ค่ะ
อืม
โอเคโดยโจทย์นี้หนูทำยังไงต่อไปคะ
อืม
เพราะหนูเป็นคนแบบ ทำให้ถูกต้องนะเอ้ยเราท้องเราแต่งงานกันอะไรเงี้ยสินสอดไม่ต้องก็ได้ก็ให้ตามความเหมาะสมเราไม่เคยเรียกจำนวนสินสอดเลยเพราะว่าเขาก็ถือว่ายังไงเราก็เป็นครอบครัวกันแล้วอะไรแบบนี้เขาก็แค่รู้สึกว่าให้เราได้แต่งงานถูกพิธีอะไรอย่างเงี้ยพอใช่
อืม ค่ะค่ะ อืม แล้วหนูก็ได้บอกตรงนี้กับแฟนไหม
บอก คือพ่อแม่หนูกับพ่อแม่เขาคุยกันเลยค่ะ
อาๆโอเคก็เป็นผู้ใหญ่คุยกัน
ใช่ แต่กลายเป็นว่าพ่อแม่เขาไม่อยากให้ แต่งนะตอนนี้แล้วก็ไม่อยากให้ญาติของฝั่งเรารับรู้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยว่าเราท้อง
อืม
คือเขาไม่อยากให้รู้
อืม ค่ะ
ใช่
แล้วมันจะได้เหรอ
ใช่หนูก็เลยงงว่าขนาดญาติเราเขายังไม่ให้เราบอกเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือณตอนแรกนะคะ
ค่ะค่ะแล้วตอนนั้นหนูตัดสินใจกับแฟนยังไงบ้าง
ตอนนั้นก็บอกแฟนว่าแบบนี้พ่อแม่เราไม่โอเคนะทำไมเราไม่ทำให้ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบ
อืมอืม
ถ้าสมมติว่าเราแบบจะเป็นครอบครัว เปลี่ยนจากทำโปรเจกต์ไปทำอย่างอื่นได้ไหมที่แบบเราเป็นครอบครัวเดียวกันได้ที่แบบ
อืม ค่ะค่ะ
เราจะโฮแล้วเราเลี้ยงลูกด้วยกันได้อะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
อืม
คนกลางสำคัญที่สุดในเรื่องนี้เขา
ค่ะ
มีความคิดเห็นยังไงคะ
เหมือนเขาก็เครียดเพราะว่าเขาก็เตรียมโปรเจกต์มานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อยากทำก็เหมือนกันไปว่าเขาก็
อืมอืม
เหมือนเขาก็มากล่อมเราให้เราทำตามที่พ่อแม่เขาบอกได้ไหมส่วนตัวเราเรารู้สึกว่า
อืม
เราอยากให้ลูกใช้ชีวิตปกติอะใช่
อืม
แบบเราไปไหนกับลูกได้เราไม่ต้องโกหกคนอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเด็กไม่ควรจะเกิดมาเป็นความลับ
อันนี้พี่ไม่แน่ใจว่าเราสองคนได้คุยหรือวางแผนกันก่อนหน้านี้ด้วยหรือเปล่าเพราะในมุมเขา เขากำลังมีโปรเจกต์ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่เขาไม่ควรจะเป็นพ่อคนในตอนนี้
ใช่
ใช่ไหมคะเพราะนั้นเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ปั๊บมันก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องยอมรับว่าทางเขาคิดว่าการมีลูกคือปัญหา
ค่ะ ใช่ค่ะเขาก็พูดออกมา
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะแต่ของหนูเองคือรู้สึกว่าการมีลูกคือของขวัญ
ใช่ค่ะ
เพราะฉันก็อยากมีลูกอยากเป็นคุณแม่แล้วเพียง่แต่พอสองคนปั๊บมองทางที่มันไม่เหมือนกัน
ใช จริงๆตอนนั้นที่หลังจากที่คุยกันแล้วเขาบอกว่าเออเขาก็บอกว่าแบบ เธอก็รู้นี่ว่าปัญหาคืออะไรเธอ
อืม
อันไหนมันตัดสินใจง่ายสุด เราก็เลยงงว่าอันเนี้ยตัดสินใจยากสุดคือของนี้เลยค่ะใช่
อืมอืม
ก็เลยแบบว่า งั้นเราแยกทางกันไหมเธอก็ไปใช้ชีวิตของเธอฉันจะอยู่กับลูก
อืม ตอนนั้นที่หนูพูดคำนี้หนูเสียใจมากแค่ไหนคะ
ก็เสียใจค่ะ
อืม
หนูตั้งใจจริงๆ ที่คิดว่าตัวเองสามารถดูแลลูกด้วยตัวเองได้
ใช่ค่ะ
อืมค่ะแล้วพอในความเครียดแบบนี้ปั๊บหนึ่งอะ หนูต้องบอกกับตัวเองยังไงคะเพราะว่ามันทุกอย่างที่คุณแม่เครียดเดี๋ยวมันจะส่งผลต่อลูกนะ
ใช่ตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยงั้นเราแยกกันดีกว่าไม่เป็นไรคือตอนนั้นพูดเลยว่าไม่เป็นไร ไปทำเลยเราจะอยู่กับลูกเองคือเราไม่เรียกร้องอะไรเลยตอนนั้นที่เราพูดเขาแบบไปเลย
อืมอืมค่ะ
แต่เหมือนกับว่าตอนนั้นเขาก็ฟีลแบบเขารักเราแหละเขาก็ไม่อยากทิ้งเรา
อืม ค่ะ
เขาก็พยายามหาวิธีที่ทำยังไงให้เรามาอยู่ตรงกลางได้
อืม
ก็หา ใช้เวลาหลายเดือนคุยกับทางนู้นทางนี้ทางนั้นกลายเป็นว่า มันมีแต่ บั่นทอนกันทั้งคู่เพราะว่าสุดท้ายแล้ว มันจับทั้งสองไม่ได้
อืมต้องเลือก
ใช่ต้องเลือก
ค่ะ
ก็กลายเป็นว่าสุดท้ายเราก็เลยตัดสินใจโอเค งั้นเราไม่ไปต่อกันดีกว่า ไม่งั้น
อืม
ตัวเราเองก็เสียใจ ตัวเขาเองก็ไม่ได้แบบรู้สึก โอเคกับตรงนี้ 100% มันกลายเป็นว่ามันทำร้ายกันแบบ เขาเองก็ไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เครียด
ค่ะ อืม
ก็แล้วมันก็ส่งผลถึงลูก
ในความเป็น influ ของหนูเนี่ยหนูก็ต้องให้ความสุขกับคนที่เข้ามาติดตามงานของหนูแต่ในตอนนั้นหนูต่อสู้กับตัวเองหนักมากค่ะแล้วหนูทำงานยังไงอะคะ
ใช่ หนูก็ ตอนกลางวันถ่ายคลิปกลางคืนร้องไห้
อืม
ใช่ คือหนูไปต่างประเทศไปถ่ายคลิป แบบ เหนื่อยก็เหนื่อยเราต้องมานั่งคุยปัญหานี้ทุกคืนแล้วก็ ร้องไห้ทุกคืนเพื่อนที่อยู่ด้วยก็เห็นตลอดเขาก็แบบ ให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาบอกว่า
ค่ะ
แบบมึงทำได้มึงเลี้ยงลูกได้แต่ว่ามึงต้องมีความสุขก่อน
อืม
ถ้ามึงไม่มีความสุขมึงจะเลี้ยงให้ลูกมีความสุขยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะซึ่งในที่สุดหนูก็เลยตัดสินใจเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
ใช่ค่ะ
การทำคอนเทนต์ของหนูได้บอกทุกคนไหมคะว่าหนูเป็นคุณแม่นะ
บอกค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้าง feedback ที่ได้มา
ก็ feedback ดีค่ะเพราะว่าหนูก็ทำมานานทุกคนก็โตมากับหนูอะไรแบบเนี้ยวันหนึ่งหนูก็ต้องมีครอบครัวมีลูกอยู่แล้วใช่ค่ะ
คือเมื่อกี้ยังนั่งคุยกันเลยว่าน้องเขาดูเด็กมากจริงๆแต่น้องเขาจะ30แล้วค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นเขามีสิทธิ์ในการที่จะกำหนดชีวิตของตัวเองและที่สำคัญคือน้องตัดสินใจเต็มที่มากว่าลูกเกิดจากความรัก
ใช่ค่ะ
และหนูรักเขาหนูจะเดินหน้าต่อไปแต่ก็อีกค่ะเวลาที่สังคมบ้านเราเนอะเวลาอะไรก็ตามที่มันอยู่ในคอนเทนต์หนูห้ามปรามผู้คนที่จะคอมเมนต์
ใช่
แสดงความคิดเห็นต่างๆใดๆไม่ได้
ไม่ได้
ใช่ หนูจริงๆ ก็มี feedback จากคนที่เขาไม่รู้จักหนูเขาก็จะไม่ได้ให้กำลังใจเขาก็จะเมนว่า
มีความคิดเห็นอะไรที่มันมากระทบกระเทือนหัวใจเราบ้าง
อืน่าจะเป็นทำไมหนูไม่ยุติการตั้งครรภ์ทำไมต้องเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอะไรแบบนี้ทำไมต้องให้เด็กโตมาไม่มีพ่อ
หนูต้องถามเขาว่าทำไมเขาใจร้ายจัง
อืม
ถ้าเป็นพี่จะถามกลับว่าทำไมใจร้ายจังค่ะ
ใช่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  ค่ะ
แต่หนูก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าหนูรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าการที่หนูเก็บ คือหนูไม่มีความคิดจะยุติสักวินาทีที่หนูเห็นสองขีดเลยอะ
ค่ะ
อืม
ในหัวตอนนั้นหนูคิดแค่ว่า อนาคตหนูจะเปลี่ยนยังไงหนูจะวางแผนยังไงคือในหัวตอนนั้นหนูคิดแค่นั้นเลย ไม่มีคำว่ายุติในหัวหนูเลยค่ะ
อืม ค่ะถึงตอนนี้ จะเรียกว่าเป็นอดีตแฟนได้ไหมเขาก็ยังติดต่อหนูอยู่บ้างไหมคะ
ได้ ตอนนี้ไม่ได้ติดต่อค่ะ
อืมค่ะคนรอบตัวที่ให้กำลังใจหนูมากที่สุดอาจจะพี่เดาก็จะเป็นคุณพ่อคุณแม่เรา
ใช่แล้วก็มีเพื่อนค่ะ
อืมค่ะเห็นบอกว่าความตั้งใจในการมาวันนี้หนูตั้งใจจะมา บอกอะไรหรือมาคุยอะไรคะ
ก็หนูอยากมาบอกว่า การที่หนูเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหนูไม่อยากให้คนมา ตัดสินว่า ชีวิตหนึ่งการที่เราเลือกจะเก็บเด็กไว้หรือไม่เก็บเด็กไว้มันเป็นสิ่งที่ ดีไม่ดีอะแบบว่าหนูมีสิทธิ์ตัดสินใจ ใช่
ค่ะ แต่มันก็คำว่ามันยากคือวันนี้เราถือสิทธิ์ในชีวิตคนอื่นจะตายทั้งที่มาตามดูโซเชียลหนูนะ แล้วก็จะมาบอกว่าอย่างนั้นสิอย่างนั้นสิอย่างนั้นสิทั้งที่ลูกอยู่ในท้องหนู
ใช่
แล้วคนที่เหนื่อยก็คือหนูนะไม่ได้ไปเกี่ยวกับเขาเขาไม่ได้เหนื่อย
ใช่
ใช่
ด้วยนะ
ค่ะมันมีสักแวบไหมคะที่หนูแอบหวั่นไหวกับคอมเมนต์ต่างๆนานา
จริงๆก็น้อยมากค่ะเพราะหนูรู้สึกว่ามันไม่ใช่ความจริงแล้วก็ เขาไม่ใช่เราอ่ะเขาไม่รู้ว่าเราคิดยังไง แต่สิ่งที่หนูรู้สึกไม่โอเคหนูก็แค่ถ้า ลูกเกิดมาเรามาอ่านเขาจะคิดว่า เราแบบไม่ตั้งใจมีเขาหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยแค่ไม่อยากให้ลูกเห็น
เราไม่สามารถจะ ไปกำหนดกฎเกณฑ์ ให้คนอื่นเขาคิดแบบเราได้เพราะฉะนั้น
อืม
พี่ก็รู้สึกว่าก็แล้วแต่ เขามีสิทธิ์จะคิด
อืม
อะไรก็ได้กับเราเขาไม่ผิดเนาะ แต่ในขณะเดียวกันนั้น ชีวิตก็ยังเป็นของหนูกับลูกอะพี่เชื่อไม่รู้ยังไงไม่รู้อะพี่มั่นใจมากเลยว่าหนูจะเป็นคุณแม่ที่ดีได้
อืม
หนูสามารถเลี้ยงลูกได้ด้วยความที่แบบ อย่างที่หนูบอกเล่าให้ฟังว่าหนูไม่เคยคิดเลยที่จะแบบ ไม่ให้ยุติ
ยุติเขาอืม
การเกิดของเขาพี่เลยมั่นใจว่าหนูจะเลี้ยงลูกได้ดีและเป็นคุณแม่ที่ดีได้
ค่ะ
แล้วพอถึงเวลานั้นเนี่ยพี่เชื่อว่าความรักของหนู ที่มีกับลูกมันจะปกป้องเขาจาก ปากมนุษย์ทุกอย่างในโลกใบนี้ได้
อืม ค่ะ นะและอีกอันหนึ่งค่ะพี่ว่าในที่สุดวันนี้หนูทำคอนเทนต์มาตั้งเยอะ หนูน่าจะรู้ว่าต่อให้หนูตั้งใจทำคอนเทนต์แทบตายสุดท้ายจะมีบางคนเข้ามาถมๆอะไรใส่คอนเทนต์ที่หนูตั้งใจแล้วก็เดินจากไป เพียงแต่วันนี้พอหนูมีลูกความเป็นแม่ของหนูเลยยิ่งอยากปกป้องคืออารมณ์ง่ายๆค่ะด่าฉันด่าได้อย่ามายุ่งอะไรกับลู่กฉันน่ะ
ใช ใช่ค่ะ
เพียงแต่วันนี้เหมือนเดิมเราเปลี่ยนปากคนอื่นไม่ได้ และในที่สุดอย่างน้อยชีวิตที่ผ่านมามันอาจจะเป็นชีวิตที่ทำให้หลายๆคนเขากำลังดูบทเรียนชีวิตของหนูอยู่มันก็คงมีบางจังหวะที่บังเอิญเราคุยกันน้อยไปหน่อยถึงเรื่องเป้าหมายหรือต่อให้คุยกันแล้วก็ทำให้เกิดการที่มีน้องมาอย่างไม่ตั้งใจทั้งๆที่มันสามารถที่จะ วางแผนทุกอย่างได้ แต่เพียงแต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้ว เรารับมือเรื่องนี้ยังไงอย่างมีสติมากกว่าเพราะฉะนั้นวันนี้พี่ว่าหนูสง่าผ่าเผยได้เลย หนูก็แค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ฉันภาคภูมิใจในการเป็นผู้หญิงอย่างฉันเป็นคุณแม่ ที่กำลังรอลูกลืมตาตื่นมาดูโลก และถ้าเกิดวันหนึ่ง บังเอิญในอนาคตได้พูดไปไกลๆลูกหนูเติบโตขึ้นมาแล้วไปเจอคอมเมนต์ คุณแม่อย่างหนูมีสิทธิ์อธิบายค่ะ ว่าหนูรู้ป่าวว่าวันนี้คนที่มาคอมเมนต์มีสารพัดอย่างลูก อย่างน้อย ลูกก็ต้องเรียนรู้โลกแห่งความเป็นจริง
หนูมีความคิดหนึ่งที่แบบว่า บางคนก็บอกว่าครอบครัวเราต้องมีพ่ออะไรอย่างเงี้ย
ครอบครัวต้องมีพ่อที่รักค่ะ แต่ถ้าพ่อไม่รัก แม่คนเดียวก็กอดลูกได้ คือพี่นั่งฟังตรงนี้มาเยอะแยะมากมาย การมีพ่อแม่ลูกอยู่ครบไม่ได้จบที่อบอุ่นเสมอไป หนูเห็นข่าวต่างๆนานามากมายหนูเห็นชีวิตคนอื่นเยอะแยะ อยู่ในบ้านพ่อตบแม่ทุกวันแม่บอกไปไหนไม่ได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวลูกไม่มีพ่อ แต่ถ้าลูกมีพ่อที่ตบแม่ทุกวัน บางทีการแยกย้ายกันให้ลูกได้ เกิดและเติบโตในสุขภาพจิตที่ดีเพราะฉะนั้นวันนี้คำว่าต้องมีพ่อพี่ขอเน้นว่าเป็นพ่อที่ดีและรักเขา ถ้าบังเอิญว่ามีพ่อแต่พ่อคนนั้นไม่พร้อมจริงๆในการที่จะเป็นคุณพ่อที่น่ารัก หรือมีคุณพ่อที่ละเลยหัวใจเขาจังเลย จริงๆการที่อยู่กับคุณแม่ ไม่มีเด็กคนไหนขาดนะคะถ้าคุณแม่พร้อมที่จะ เป็นกอดแน่นๆแทนคุณพ่อของเขาด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะแค่หนูต้องเติบโตอย่างแข็งแกร่งและอย่าไปให้ความสำคัญกับปากคนอื่นเยอะไปเพราะหนูไม่มีวันอธิบายทุกอย่างให้คนที่พร้อมจะไม่เข้าใจ เข้าใจหนูได้ เพราะเขาพร้อมจะไม่ฟัง และตัดสินไปเรียบร้อยแล้ว เราเองต่างหากที่ต้องแกร่งให้พอจะได้มีแรงส่งให้ลูกด้วย คุณผู้ชมเองก็สามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกับพี่อ้อยพี่ฉอดได้แบบนี้นะคะเพียงเข้าไปกดไลค์เพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวทาง Facebook และพิมพ์เรื่องราวของตัวเองเข้ามาใน inbox ได้เลยค่ะพร้อมอัปเดตเนื้อหาตอนใหม่ๆและรับชมรายการย้อนหลังได้ที่นี่กดติดตามไว้นะคะเพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวค่ะ ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยนะคะ Abandon Mansion สุขุมวิท 14 ค่ะ